แดงกอใหญ่จ้ะเฮ้ยอย่างนี้ มึงขามึงดอกดูค่ะพี่น้อง สวยๆอยู่ดอกเดียวค่ะพี่น้อง บานกำลังงามๆเลยจ้ะหนังขาวสวยค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เฒ่ากำลังดีๆจ้ะหนึ่งแซ่บๆค่ะ โอ้ยสีแดงค่ะมันนี่ สีแดงจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันค่ะกับอิสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมค่ะสองห้าหกสามเนาะจ้ะพี่น้องเขาป่าคือเก่าค่ะมาเลาะเบิงเห็ดค่ะพี่น้องฝนอยากตกสองสามมื้อแล้วค่ะก็เลยมาเลาะเบิงป่าลงดงค่ะ เขามาเฮาก็เจอแจ็คพอตดอกแรกพี่น้อง แจ็คดอกต่อไปสิมีบ่ดอกค่ะ ดอกแรกของเฮามันมันเลยมื้อนี้ แดงกอใหญ่จ้ะเฮ้ยอย่างนี้ เบิ่งขาเบิ่งดอกดูค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆค่ะ เออสีหน่อยมันพี่น้อง กระทั่งนี้น้อยนึง สิบ่ออกอีกรอบบ่เนาะนี่เนาะเฮ็ดนี่เนาะ จะได้กระลุ่นไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเฮาสิได้เฮ็ดว่าจ้ามื้อนี้
นี่น่ะแหละ
เฮ็ดอะไร สองดอกค่ะพี่น้อง
เห็ดแรงเห็ดแรง
เฮ็ดนาเลค่ะ สามทีดอกแล้วค่ะ ไปพัก
ครับ แดงจึ้งครึ่ง
บานเลยเนาะ บานกับบานงามเลยค่ะพี่น้อง บื้อขาแข็งถึงอ้วนเนาะโอ้ยเห็นไหมงามเลยจ้ะ
อู้ขาแม่
ให้ข้าวแป้งค่ะพี่น้องให้ข้าวแป้ง ข้าวแป้งจ้ะ นี่คือดอก เป็นล่าหน่อย โอ้พี่น้อง เห็ดโอ้แดงแดงน้ำหมากตัวนี้มันเป็นแดงกอ แดงน้ำหมากค่ะ สามแดงเลยค่ะสามดอก
อืม พอแล้วพี่น้อง
ขอเห็ดกอค่ะ
ก็อย่างก็หน่อย
ก็หน่อยก็แดงหน่อยค่ะพี่น้อง โอ้ยเก็บมันเถานี่จ้ะ โอ้ย งามเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วถึงเลยค่ะ เห็ดออกบ่หลายเนาะ
อืม
เห็ดน้ำหมอกค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ แดงก็น้อยจ้า
โอ้จะป่นในเตี้ยเรื่องอะไรบ่
อืมตำป่นแล้วค่ะพี่น้อง
<laughs>
มาเที่ยงเที่ยง หลายดอกเดียว
ดอกเดียว
เอ้ย แม่งเจาะละหัน ดอกเดียวพี่น้องโอ้เถ่าละแม่งเจาะเจาะละ ดอกเดียวว่าไง อยู่ดอกเดียวค่ะพี่น้อง บานกำลังงามๆเลยจ้ะหลังขาวอยู่เลย โอ้ยเดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวป่นนะพี่น้องเลย เห็นยัง แป้ง อืม จุดหน่อย แดงน้ำมาค่ะพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง กอใหญ่ค่ะนี่ ดอกเดียวจ้ะ แข็งๆงามๆเลยค่ะ อืม
ได้แกงหนึ่งอยู่ดอกเฮา
โอ้ปนกับอิ่มเด้ออืมปนกับอิ่มปนกับอิ่มเด้อ
แกงอยู่ มา
ไปต่อ
เลขเด็ดพี่น้อง งวดต่อไป <laughs> บ่ได้เฮ็ดก็ได้เลขเด้อมื้อนี้เอ้า <laughs>
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว โอ้ แข็งแรงแข็งแรงขึ้นค่ะ
มันมีลูกมีไข่หรอ
ทานนะคะ โอ้ยเห็ดแดงกอใหญ่พี่น้อง นี่ นี่มีแต่สีแดงค่ะมันนี่ นี่ดอกนึงค่ะ แดงขึ้นยังงามงามเลย โอ้ยนะคะ สวยๆเนาะ บ่ทันได้เฒ่ากำลังดีๆจ้ะหนึ่งแซ่บๆค่ะ โอ้ยสีแดงค่ะมันนี่ สีแดงจ้ะ
ดอกนี้ใหญ่ดีแล้ววะ
ก็แป้งแล้วเนี่ย
เห็ดแรงเห็ดแรง
โอ้ยมันเต็ม โอ้ยมันเจาะ ให้เขาแป้งค่ะพี่น้อง เห็ดหาดค่ะพี่น้อง เคยมี เอฟ ซี ทักมาเนาะว่า แม่นเห็ดหาดบ่ค่ะเพราะว่ามันมีอย่างแต่ว่ามันลักษณะบ่คือกันค่ะของน้องนี่มันจะเป็นสีส้มเข้มแล้วก็ดอกหนาค่ะพี่น้องแต่ว่าของเพิ่นจะเป็นดอกบางๆสีจางๆจ้ะ เนี่ยงานเฮาพี่น้อง ก็ถือว่าบ่เสียเที่ยวเนาะเขาป่าเนาะ <laughs> เขามาแบบซุ่มๆค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ ที่พ่อซ้ำนี้ละค่ะเดี๋ยวสิเข้าบ้านละค่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องให้อีสานพาลุยลุยทุ่งไม้น้ำเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าค่ะเฮาสิพาไปไสไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ จะได้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของอีสานพาลุยจ้าคลิปนี้ก็สิลาพี่และน้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ